ยิ่งนิ่งยิ่งมีพลัง พลังของความเงียบที่คนเข้าใจยากแต่ทรงพลังที่สุดการเลือกนิ่งกลับกลายเป็นท่าทีที่ทรงพลังที่สุดอย่างเงียบๆคนที่นิ่งไม่ได้แปลว่าอ่อนแอหากแต่นิ่งเพราะควบคุมตัวเองได้ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของพลังทางจิตใจเริ่มที่หนึ่งนิ่งเท่ากับมีสติความนิ่งไม่ได้เกิดจากความกลัวแต่เกิดจากสติคนที่นิ่งคือคนที่รู้ทันความคิดตัวเองไม่ถูกอารมณ์พาไปไม่รีบโต้ไม่รีบเถียง เพราะเขาไม่ต้องการพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นจิตวิทยาชี้ว่าคนที่สามารถควบคุมการตอบสนองของตนเองได้มีระดับ EQ ความฉลาดทางอารมณ์สูง ซึ่งเชื่อมโยงกับความสำเร็จในชีวิตมากกว่า IQ ความนิ่งความมีสติ จากมุมมองทางจิตวิทยาความนิ่งหมายถึงการอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ถูกกระตุ้นจากอารมณ์ภายนอกเป็นภาวะที่จิตใจไม่วอกแวก และสามารถรับรู้สถานการณ์อย่างชัดเจนก่อนจะตัดสินใจตอบสนองอย่างเหมาะสม คนที่นิ่งไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึก แต่คือคนที่เลือกจะรู้สึกอย่างมีสติ ยิ่งนิ่ง ยิ่งมีพลัง พลังแบบไหน คือพลังในการควบคุมตัวเองความนิ่งทำให้เราไม่ตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่ด้วยการคิดอย่างรอบคอบยิ่งคุณนิ่งได้เร็วคุณจะสามารถควบคุมคำพูดการตัดสินใจและพฤติกรรมได้ดีขึ้น ต่อมาพลังในการอ่านสถานการณ์คนที่นิ่งจะสังเกตได้มากกว่าคนที่พูดหรือเคลื่อนไหวตลอดเวลาความนิ่งเปิดโอกาสให้คุณรับข้อมูลโดยไม่รีบตัดสินยิ่งนิ่งยิ่งเห็นลึกยิ่งเข้าใจคนและเหตุการณ์รอบตัวมากขึ้นต่อมา พลังในความน่าเกรงขามความนิ่งที่มั่นคงแสดงออกถึงความแข็งแรงภายในซึ่งคนรอบข้างจะรับรู้ได้โดยไม่ต้องมีคำพูดคนที่พูดน้อยแต่นิ่งมีจังหวะและมีจุดยืนที่ชัดเจนมักได้รับความเคารพมากกว่าคนที่เสียงดังแต่ไร้สาระต่อมาพลังแห่งอิสรภาพจากการยั่วยุเมื่อคุณนิ่งได้คุณจะไม่ตกเป็นทาสของคำพูดหรือพฤติกรรมของคนอื่นไม่หลุดไม่หวั่นไหวไม่ยอมให้ใครมากำหนดอารมณ์ของคุณจิตวิทยาของคนที่นิ่งได้นักจิตวิทยามองว่าคนที่นิ่งได้คือคนที่มีการควบคุมตนเองและความฉลาดทางอารมณ์สูงคนเหล่านี้มักประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์การงานและการใช้ชีวิตเพราะพวกเขาไม่รีบสรุปไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์ไม่ไขว้เขวจากเป้าหมายเพราะความกดดันและรู้ว่าความนิ่งคือเครื่องมือในการรักษาอำนาจภายในต่อมา2นิ่งเพื่อสังเกต ไม่ใช่เพื่อยอมบางคนเข้าใจผิดว่าการนิ่งคือการไม่สู้แต่จริงๆแล้วคนที่นิ่งในสถานการณ์ที่วุ่นวายกำลังสังเกตเกมอยู่แบบละเอียดเขาเห็นคนโวยวายเห็นคนใช้อารมณ์แล้วเขารู้ว่าถ้าเขานิ่งพอเขาจะเห็นทางออกที่คนอื่นมองไม่เห็นคนที่พูดน้อยใช่ว่าจะคิดน้อยเขาอาจกำลังวิเคราะห์ทุกคำพูดของคุณอยู่ก็ได้เข้าใจพลังของความนิ่งในมุมมองจิตวิทยาการพูดการแสดงออกและแรงกดดันให้ต้องตอบกลับตลอดเวลาคนที่นิ่งมักถูกมองว่า ไม่สู้ ยอมแพ้หรือไม่แสดงจุดยืนแต่ในความเป็นจริงความนิ่งคือหนึ่งในท่าทีที่ทรงพลังที่สุดในเชิงจิตวิทยา เพราะมันคือการสังเกตอย่างมีสติไม่ใช่การยอมจำนนความนิ่งพื้นที่ของการมองเห็นที่ชัดกว่า การนิ่งไม่ได้หมายถึงการนิ่งเงียบอย่างไร้พลังแต่มันคือการเลือกที่จะไม่ตอบสนองทันที เพื่อให้มีเวลาสังเกต ทั้งตัวเองคนรอบข้างและสถานการณ์อย่างรอบด้าน คนที่นิ่งคือคนที่ยังไม่ตัดสิน เพราะเขารอให้แน่ใจก่อนจะลงมือต่อมาทำไมการนิ่ง จึงเป็นพลังนิ่งเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อคนที่ถูกยั่วยุด้วยคำพูดมักตอบกลับทันทีด้วยอารมณ์แต่คนที่นิ่งคือคนที่รู้ว่าการตอบสนองในเวลาที่ยังไม่ชัดเจนจะทำให้เราเสียเปรียบและอาจกลายเป็นเหยื่อของเกมที่คนอื่นวางไว้ต่อมานิ่งเพื่อมองเห็นในขณะที่คนอื่นเร่งพูดเร่งตัดสินคนที่นิ่งคือคนที่เก็บข้อมูลวิเคราะห์ความจริงฟังให้ครบดูให้รอบแล้วค่อยตัดสินใจความนิ่งคือการเปิดพื้นที่ให้สติทำงานเต็มที่นิ่งเพื่อไม่ถูกลากลงไปในอารมณ์คนอื่น การนิ่งคือการปฏิเสธอำนาจของอารมณ์คนอื่นที่จะครอบงำเราคุณไม่จำเป็นต้องโกรธตามไม่ต้องรีบเถียงไม่ต้องพิสูจน์เพราะคุณมั่นใจว่าความจริงไม่ต้องเร่งพูดต่อมาจิตวิทยาของคนที่นิ่งอย่างมีพลังนักจิตวิทยาเรียกภาวะนี้ว่าการตื่นรู้อย่างเงียบคือการที่สมองยังตื่นรู้ครบทุกอย่างแต่เลือกไม่เคลื่อนไหวจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมสิ่งนี้ต้องการความกล้าหาญภายในมากกว่าการตอบโต้ทันทีและมักพบได้ในคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงพวกเขารู้ว่าไม่ต้องรีบพูดเพื่อให้คนเข้าใจไม่ต้องเคลื่อนไหวเพื่อพิสูจน์ว่าเราไม่อ่อนแอไม่ต้องตอบโต้ทุกอย่างเพราะบางอย่างแค่เงียบก็ชนะแล้วโลกที่รีบเร่งความนิ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าอ่อนแอแต่คนที่นิ่งได้ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์คือคนที่มีพลังภายในที่มั่นคงไม่สั่นคลอนไม่สู้แบบไร้สติและไม่ยอมแพ้แบบเงียบๆแต่เลือกจะสังเกตให้ลึกฟังให้ครบก่อนจะเคลื่อนไหวอย่างชาญฉลาดยิ่งนิ่งยิ่งมีพลังเพราะคนที่นิ่งได้คือคนที่ไม่จำเป็นต้องรีบแสดงอะไรแต่เข้าใจทุกอย่างแล้วต่อมา 3 พลังของคนที่ไม่รีบอธิบายตัวเองคนที่นิ่งมักไม่รีบแก้ตัวไม่รีบพูดเพื่อให้ตัวเองดูดีเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเองและรู้ว่าความจริงจะค่อยๆเปิดเผยคนที่มีพลังภายในไม่จำเป็นต้องเสียงดังไม่จำเป็นต้องอวดตัวเองพวกเขาปล่อยให้ผลลัพธ์พูดแทนยิ่งนิ่งคนยิ่งสงสัยยิ่งคิดยิ่งเกรงใจ ทำไมการนิ่งเฉยถึงมีพลังเพราะความจริงไม่ต้องรีบอธิบายคนที่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องรีบพิสูจน์เพราะเขารู้ว่าความจริงจะปรากฏเองตามเวลาจิตวิทยาเรียกภาวะนี้ว่าการยอมรับตนเองขั้นสูง คือไม่อิงตัวตนกับสายตาคนอื่นและไม่พยายามวิ่งไล่ความเข้าใจจากภายนอกต่อมาเพราะคนที่นิ่งคือคนที่ฟังได้มากกว่าการนิ่งไม่ใช่แค่ไม่พูดแต่คือการให้พื้นที่กับตัวเองในการฟัง สังเกต และเข้าใจสถานการณ์ก่อนคนที่นิ่งมักพูดน้อยแต่ชัดพูดช้าแต่ลึกพูดเมื่อถึงเวลาไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเขาเลือกเวลาเองต่อมา เพราะคนที่พูดให้น้อยมักมีอำนาจมากในทางจิตวิทยาและการเจรจาผู้ที่พูดก่อนแสดงความรู้สึกก่อน หรือรีบอธิบายตัวเองมากเกินไปมักเสียเปรียบขณะที่ผู้ที่นิ่งรอและวางตัวได้นิ่งกลับถูกมองว่ามีบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายก็มีน้ำหนักอยู่แล้ว ข้อดีของคนที่ไม่รีบอธิบายตัวเองลดความเสี่ยงในการถูกเข้าใจผิดเพิ่มยิ่งพูดเยอะในเวลาที่คนยังไม่พร้อมฟังยิ่งทำให้ตัวตนคุณถูกรับรู้ผิดไปมากขึ้นประหยัดพลังงานทางอารมณ์การพยายามอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจเป็นสิ่งที่เหนื่อยมากและไม่จำเป็นกับทุกคน รักษาภาพลักษณ์ให้สงบและมั่นคงคนที่นิ่งคือคนที่คนอื่นอยากฟังมากกว่าคนที่พูดเพื่อให้ฟังและปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นเครื่องอธิบายแทนคำพูดคนที่ไม่พูดแต่ทำจะสร้างความเชื่อถือได้มากกว่าคนที่พูดเยอะแต่ไร้ผลลัพธ์ ยิ่งนิ่งยิ่งมีพลัง เพราะมันคือการเลือกเงียบในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความกล้าหาญที่จะอยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องการการยืนยันจากคนอื่น ต่อมา4การนิ่งช่วยประหยัดพลังงานชีวิตทุกครั้งที่เราตอบโต้ด้วยอารมณ์เราใช้พลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ การนิ่งคือการปิดช่องทางสูญเสียพลังงานทางจิตใจ การนิ่งในบางจังหวะชีวิตยังช่วยให้เราตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น เพราะเราไม่ได้คิดจากความรู้สึกแต่จากเหตุผล นักจิตวิทยาชี้ว่าการตอบสนองช้าๆอย่างมีสติทำให้ความสัมพันธ์และการสื่อสารดีขึ้น ยังเห็นได้ชัดยิ่งนิ่งยิ่งมีพลังเข้าใจศิลปะของการไม่ตอบสนองเกินจำเป็นในแต่ละวันเราใช้พลังงานชีวิตไปกับเรื่องมากมายบางเรื่องจำเป็นบางเรื่องไม่แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือเราสูญเสียพลังงานจำนวนมหาศาลไปกับการตอบสนองที่ไม่จำเป็นทั้งคำพูดอารมณ์การเถียงการอธิบายหรือแม้แต่ความคิดฟุ้งซ่านที่เกิดจากสถานการณ์รอบตัวในขณะที่ความนิ่งกลับกลายเป็นเครื่องมือทรงพลังที่ช่วยประหยัดพลังงานเหล่านั้นได้อย่างเหลือเชื่อ นิ่งไม่ใช่การเฉยเมยแต่คือการเลือกใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดคนที่นิ่งไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกแต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรตอบสนองและเมื่อไหร่ควรปล่อยผ่านเพราะทุกคำพูดทุกการตอบโต้คือการใช้พลังงานและพลังงานชีวิตของเรานั้นมีขีดจำกัดในแต่ละวันควรเก็บไว้ใช้กับสิ่งที่คุ้มค่าเท่านั้นจิตวิทยากล่าวไว้อย่างไรนักจิตวิทยาการจัดการพลังงานอธิบายว่าทุกครั้งที่เราเถียงอธิบายแสดงความไม่พอใจหรือฟุ้งซ่านเรากำลังใช้พลังงานทางอารมณ์ยิ่งทำมากยิ่งเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัวความนิ่งเปรียบเสมือนวาล์วควบคุมที่ช่วยป้องกันไม่ให้พลังงานรั่วไหลไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นประโยชน์ของ การนิ่งเพื่อรักษาพลังงานชัดเจนกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ คุณจะเริ่มเห็นว่าเรื่องไหนควรพูดเรื่องไหนควรเงียบเรื่องไหนควรแก้เรื่องไหนควรปล่อยลดความเครียดจากการแบกทุกอย่าง เมื่อไม่ตอบสนองกับทุกเรื่องพลังงานในใจจะเบาลง เพราะคุณไม่ต้องเหนื่อยกับการแบกอารมณ์ของคนอื่น มีพลังเหลือสำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแทนที่จะหมดแรงไปกับเรื่องไม่จำเป็นคุณสามารถใช้พลังงานเหล่านั้นกับงานครอบครัวความฝัน หรือแม้แต่สุขภาพตัวเองคนที่นิ่งได้คือคนที่รู้ว่าพลังของตัวเองมีคุณค่าเกินกว่าจะใช้ไปกับทุกเรื่อง ยิ่งนิ่งยิ่งมีพลังเพราะคุณรู้จักเลือกตอบสนองอย่างมีสติแทนที่จะตอบกลับด้วยอารมณ์ในทุกวินาทีของชีวิตต่อมา 5 นิ่งให้เป็นแต่ไม่ต้องเงียบตลอดการนิ่งไม่ใช่การเงียบเสมอไปแต่คือการเลือกที่จะพูดเฉพาะเวลาที่จำเป็นนั่นทำให้คำพูดของคุณมีพลังเพราะไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อคนที่พูดทุกอย่างที่คิดมักเสียพลังเยอะแต่คนที่พูดเฉพาะสิ่งที่มีน้ำหนักจะดูน่าเกรงใจและน่าเชื่อถือกว่ามากยิ่งพูดมากคนยิ่งไม่ฟังยิ่งนิ่งนานคนยิ่งฟังเวลาคุณพูดความนิ่งถูกมองว่าเป็นพลังภายในอันล้ำค่าแต่การนิ่งตลอดเวลาไม่ใช่เป้าหมายความนิ่งที่แท้จริงคือการรู้ว่าเมื่อใดควรเงียบและเมื่อใดควรพูดนั่นคือศิลปะของคนที่แข็งแกร่งจากภายในไม่ใช่แค่หลบเลี่ยงความวุ่นวายแต่สามารถควบคุมจังหวะของตนเองได้อย่างชาญฉลาดนิ่ง คือการคิดก่อนตอบไม่ใช่การเงียบตลอดเวลาคนที่นิ่งได้ไม่จำเป็นต้องพูดน้อยหรืออาจไม่แสดงออกแต่เขาเลือกจะพูดเมื่อคำพูดมีน้ำหนักและเลือกจะเงียบเมื่อการพูดไม่ช่วยอะไรจิตวิทยาเบื้องหลังการนิ่งที่มีพลังนักจิตวิทยาพฤติกรรมเชื่อว่าคนที่รู้จัก นิ่งให้เป็น คือผู้ที่มีการควบคุมตนเองสูงพวกเขาไม่ได้กลัวการพูดแต่เองเลือกที่จะไม่ให้คำพูดของตัวเองกลายเป็นอารมณ์ดิบและนั่นทำให้ทุกการแสดงออกมีพลังมากกว่าคนที่นิ่งอย่างมีพลังไม่ได้หนีปัญหาแต่เลือกจะมองมันอย่างลึกซึ้งก่อนจะลงมือทำอะไรคนที่นิ่งในวันที่ทุกคนตื่นตระหนกคือคนที่คนอื่นจะหันมามองหาเพราะพวกเขามีพลังบางอย่างที่แตกต่างและน่าเชื่อถืออย่างเงียบยิ่งนิ่งยิ่งมั่นคงยิ่งเงียบยิ่งลึกซึ้งยิ่งไม่พูดมากยิ่งน่าเกรงขาม